สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้ จะพาทุกคนไปทำหมูข้าวโพดค่ะ วิธีทำง่ายมากๆเลยนะคะ หมูข้าวโพดนั้นจะนำมาทานเป็นของทานเล่นหรือว่าทานกับข้าว ก็อร่อยเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีหมูบดค่ะ อันนี้เราจะใช้หมูบดครึ่งกิโลกรัม ข้าวโพดเราจะใช้ประมาณสองฝักนะคะ ถัดมาก็จะเป็นไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ แป้งอันนี้ก็จะเป็นแป้งสำหรับทอดกรอบนะคะ จะใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ หรือว่าแป้งสาลีก็ได้นะคะ อันนี้เราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวสามเกลือค่ะ เราจะใช้สำหรับเป็นส่วนผสมในหมูของเราเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาผสมหมูแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ โดยเริ่มจากนำหมูลงใส่กะละมังค่ะ ตามด้วยข้าวโพดค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าลืมล้างมือกันนะคะ หรือถ้าหากใครมีถุงมือนะคะ สามารถใช้ถุงมือแล้วก็ใช้มือเป็นตัวช่วยได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำตัวสามเกลอนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้น เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากที่คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งตามลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าไปอีกค่ะ หลังจากที่ใส่แป้งลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าจนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คลุกจนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็เราจะนำไปทอดในกระทะค่ะ เราจะตั้งกระทะจนน้ำมันร้อนแล้วนะคะ หลังจากที่น้ำมันร้อนปุ๊บ เราก็จะนำหมูที่เราหมักไว้แล้วใส่ลงไปค่ะ หลังจากที่ทอดมาได้สักพักนะคะ สีก็เริ่มได้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตักขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมูข้าวโพดของเรา จะทานคู่กับน้ำจิ้มไก่หรือว่าน้ำจิ้มสามรสก็อร่อยเลยนะคะ ไปลองทำตามกันได้เลย รับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะ